คันนี้จะเป็น เอส เค สามสามศูนย์ Mark หก ติดไอ้บูมอาร์มยาวเพิ่นติดหัวเจาะแยก แยกตึก ทุบตึกทำลายตึก โกเบลโก้สามสามศูนย์ Mark หก ปัญหาตอนนี้คือสตาร์ทบ่ติดครับ สตาร์ทขึ้นเพชร pressure pressure standby ยันเกียร์สตาร์ทบ่ติด เครื่องหมุนได้สองสามรอบมันก็อึกกำลังหาสาเหตุอยู่ครับว่า pressure standby ขึ้นขึ้นสูงเกินไปถอดแผงโซลีนอยด์หลังเก๋งออกมาชำแหละตัวใดห่างตัวใดเพ่ตัวใดใส่ได้ใส่บ่ได้ปัญหาของตัวรถอีกอย่างหนึ่งที่มันแจ้งมานะครับคือฝาครอบ ฝาครอบสปูนวาล์วระเบิด ติดเครื่องกันแตกทึมเลยเอามาเปลี่ยนใหม่เหลืองๆเห็นสีเหลืองซื้อมาใส่ใหม่ซื้อมาจากไอ้พวกตัดรถมาใส่ใหม่แต่ว่าทันได้สตาร์ทจักเทื่อเอามาใส่ละเพราะว่าสตาร์ทรถบ่ติด เครื่องมันหมุนได้รอบสองรอบมันก็หยุดหมุนแล้วมันหนักเครื่องไฮดรอลิกมันอันน่ะไฮดรอลิกล็อกในบนเป็นเป็นบริษัทรับรับทุบตึก ตึกนี่มันกำลังทุบอยู่นี่สูงสิบสามชั้นมันว่าข้างๆก็จะเป็น ควีนแลนด์โฮเทลโรงแรมติดกันเลย ตรงข้ามกับตึกนี่ก็สิเป็นไอ้ King Power อิหยัง King Power พญาไทตรงนี้เป็นเขตพญาไท ตึกสองตึก รถก็มาเสียอยู่ข้างๆของตึกตึกตึกนี่แหละ แห่งย่านตะปูนนั่นหล่นลงมาใส่อยู่ ติดตาม ตอนต่อไป